สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ตอนนี้เกม ARK Ultimate Mobile Edition นะครับ เขาก็ได้เปิดให้เราดาวน์โหลดมาเล่นกันแล้วนะครับ อ่า ก็น่าจะได้สักประมาณ สามสี่ วันได้แล้วแหละนะครับนะ แล้วก็นะครับ ตัวเกมเพิ่งจะมีการอัปเดต อ่า ไปใหม่ด้วยนะ ก็จะมีการอัปเดตไปในส่วนของเกี่ยวกับอะไรอ่ะ อ่า ARK Pass นะครับผมนะ ARK Pass นี่ก็จะช่วยให้เราเอ่อเข้าถึงพวกเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อแผนที่นะครับผมนะ แล้วก็นี่นะผม เอ็กซ์ พี นะครับผม อ่า รู้สึกว่าจะปรับคูณพวก เอ็กซ์ พี ได้ด้วยแล้วนะครับนะ เห็นเขาว่าตอนแรกมันจะปรับคูณไม่ได้นะผมในช่วง อ่า การดาวน์โหลดมาในตอนแรกนะฮะ อ่า ตอนนี้รู้สึกว่าจะปรับคูณได้แล้วนะครับผมนะ โอเค ตัวเกมตอนนี้ก็จะมี Join Ark นะครับผมนะ Join Ark นี่อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ <laughs> ก็มันจะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ การเล่นกับเพื่อนนะครับผมนะ จะเป็นเซิร์ฟออนไลน์เนาะ โอเค ตอนนี้ก็จะเล่นได้แต่ single player นะครับผมนะ เออ ก็จะมีในส่วนของ option นะ option นี่ก็ อันนี้ผมเข้ามาดูไว้คร่าวๆนะผมนะ คือแบบ ไม่ได้มีอะไรเนาะ ไม่ได้มีอะไร คือแบบไม่รู้ว่าผมจะปรับอะไรอ่ะ <laughs> มัน มันเอาแบบว่าเดิมๆไปก่อนแล้วกันเนาะ คือแบบว่าเดี๋ยวเข้าไปแล้วมันเล่นไม่ได้ยังไงก็ค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ โอเค แหมอุตส่าห์ลงทะเบียนไว้ต้องแบบจัดซะหน่อยแล้วนะครับ พอดีว่าเครื่องผมเขาบอกว่ามันโหลดได้นะ ไม่ใช่บอกหรอกนะครับ คือแบบ คือมันบังเอิญโหลดได้มากกว่านะฮะ เออ ทั้งที่เครื่องผมก็ไม่ได้แรงเลยนะ บอกไว้ก่อน เครื่องผมนี่รุ่นเก่าโคตรแล้วนะฮะ อ่า โอ้ยขนาด จะดาวน์โหลดตัวละครทีนี่ยังต้องรอโคตรนานเลยนะผม อ่าทำไม สาวเรามามืดๆอย่างเงี้ยเลย ปรับได้ไหมเนี่ย ปรับ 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 ให้ สว่างหน่อย เออ ได้ได้ได้นะฮะ โอเค ประมาณนี้ ใส่ชื่อได้ด้วยนะครับผมนะ ใส่ไป น้อง น้องอะไรเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวภาษาไทยไม่ได้นะ ภาษาไทยไม่น่าได้นะฮะ ภาษาไทยไม่น่าได้อยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเอาเป็นชื่อภาษาอังกฤษ พิมพ์ไปอ่าน้องมิ้นแล้วกันนะ ง่ายๆดีครับผมนะ โอเคเสร็จสิ้นครับผม โอเค แล้วทีนี้เราก็ไป
Are you the one I've been looking for?
เกิดกันเลยครับผม เราเลือกเป็นโซนแรกนะผมนะ
You might be.
อ๋อตัวเกมมันจะถอดแบบออกมาจาก
I hope so.
พีซีเลยนะครับนะ
It's been so many cycles since I was her. Do you even still remember her?
ก็นี่นะ ครับผม ก็จะมี รู้สึกว่าจะมีตัวละคร เอ็น พี ซี นะ
I wasn't sure you'd ever turn up.
มาอธิบายเกี่ยวกับ
The odds just weren't any longer.
โลกของ เกม ARK ให้เรา นะครับ
I guess I've been losing faith
นะ
while they've been gaining power.
อันนี้ผมเข้ามาเทสดูก่อนนะว่ามันจะเล่นได้ไหม
You have to reach me.
นะครับ
Everything depends on your survival.
เล่นไม่ได้ ก็เดี๋ยวปรับนะผมลองปรับดู
Master this world. Make allies of its many creatures.
อ่า
Grow your strength
กดข้ามได้ไหมเนี่ย
and skill.
จะ
Explore this place like I did so long ago.
โอ้ยอันนี้ไอ้บอส แมงมุมนะฮะ
Put the pieces together and find me, survivor.
โอเค
You may be the
เออกด โอ้มือแตะไปโดนแล้วนะครับผม <laughs> กดข้ามไปเลยเฮ้ยเดี๋ยว เสียงเกิดมาแล้วแต่ผมอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนครับ โอ้ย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  เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่น่าเล่นได้อย่างงี้ <laughs> กระตุกจัดเดี๋ยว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 ขอขอโทษที อุ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ยแต่ภาพสวยนะครับสวยอยู่ เดี๋ยวผมไปปรับหน่อยนะแป๊บหนึ่งนะ มันคือมันปรับได้นะครับผมเข้าไปที่กระเป๋าเนาะ อึ๊บ อือหือมันโหลดมันโหลดช้ามาก โอเคตอนนี้ก็มาที่ตั้งค่าครับผม option นะฮะ เราจะปรับได้อยู่แหละไอเสียงผมไม่ปรับนะ จะไว้ประมาณเนี้ย แสงเงานะผมแสงเงาเนี่ยผมเอาออกเลยนะ มันน่าจะแบบ ไปกระตุกตรงที่แสงเงาเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้ปรับลงสุดเลยดีกว่า นะฮะ อ่าอันนี้ผมปรับไว้โลแล้วนะ โอเคตอนแรกผมกลัวมันเล่นไม่ได้ไงก็เลยปรับไว้ที่โลนะครับผม คือตอนแรกอ่ะมันจะมาที่อ่า อะไรอ่ะ ไม่ใช่ High ดิ เออ นะครับ Default เลยนะครับ นะ ตอนแรกอะ อ้าว แล้วกูไปกดอีกรอบทำไมเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว <laughs> เอาเดี๋ยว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  กดไม่มีที่สุดหรอก อย่างเงี้ย อือหือ อือหือ เอาอีกทีเดียวพอ โอเค โล อ่า อันนี้กราฟิกนะผมนะ กราฟิกผมปรับไว้ประมาณนี้แล้วกัน มันจะได้ต่ำๆนะผมนะ อาจจะพอเล่นได้บ้าง ส่วนอย่างอื่น ไหนดูซิมีอะไรบ้างเอ่ย อืม มา เปิดให้หมด โอเค พวกนี้น่าจะต้องเปิดไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ gameplay gameplay เอานี้ออกเนาะ ก็นี่ ใส่เข้าไปครับผม ที่เหลือติ๊กหมด อ่า อีกอันหนึ่งก็ได้เป็นการสอนเล่นนะ สอนเล่น อ่ะ ไม่เป็นไรครับผม เอาไว้อย่างเงี้ยแหละ ดีแล้วนะฮะ อ่า นี่จะเล่นต่อยังไง กดอันบนเลยครับผม เอาสิ เริ่มหันได้บ้างยัง เออ มันก็ยังพอหันได้บ้างแหละนะฮะ อือหือ ภาพ เอ้ย ถึงจะปรับเป็นแบบ ต่ำๆแล้วก็เหอะนะฮะ มันก็ยังดูดีอ่ะ ดูดีกว่าตอนที่แบบว่ามันเป็นโมบายเวอร์ชั่นเก่าเยอะเลยนะฮะ นะครับ ไม่ใช่เวอร์ชั่นเก่าสิ ต้องเรียกว่าตัวเก่าเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวใหม่นะครับ เขาเรียกว่า เออเขาแยกออกจากกันเลยนะ อ่า อันนี้ผมไปปรับเพิ่มมานะครับผม มันก็จะมีปุ่มกระโดด พวก หมัดปืนอะไรพวกเนี้ย ไม่ใช่หมัดปืน พวกหมัดพวกอะไรพวกนี้นะผมก็จะมีเพิ่มมานะ ส่วน อ่า พวก คอนโซลอย่างอื่นรู้สึกว่าจะต้องสไลด์นะครับผมนะ มาอย่างนี้ เฮ้ย เหมือนคอมเลยอะ ของ พี ซี เลย นะครับ เนี่ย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  อ่า อ๋อ อันนี้มุม อื้อหือ มุมกล้องนี้ค่อยยังชั่วหน่อย แล้วก็ไหนดูด้านหน้านี่ดูด้านหน้าได้ไหม อ่า คาเมล่า นี่ด้านหน้า โบ๊ะ เออ เนี่ยแหละนะครับ น่าเสียดายตรงที่มันแบบ มันไม่มีแสงเงาแค่นั้นเองนะ <laughs> โอเค อ่า เปลี่ยนกลับ ครับผม อ่า ไม่ขออะไรมาก ขอดูน้ำอีกสักหน่อยก็พอแล้ว เอ้ย โอ้โห เมื่อกี้นึกว่าน้ำไม่โหลด โอเค โอ้โห น้ำสวยเลย ดีกว่าตอนเป็นโมบายเยอะอะเอาจริง <laughs> แต่กราฟิกมันแบะ อือหือ มันหนักไปนะสำหรับเครื่องผมเนี่ย ถ้ามีมือถือแรงๆก็อาจจะ ไม่ใช่อาจจะหรอก ต้องแบบโหลดมาเล่นแน่นอนนะ อือหืออือหือ <laughs> น้ำนี่ไม่ต้องว่ายนะ กระโดดข้ามมาก็ได้เลย เออ จะบ้าตาย ภาพกระตุกนะครับผม นะ โอเค ในส่วนของอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ผมออกเลยดีกว่า นะ โอเค อ่า เมื่อกี้เข้าไปแล้วแบบกระตุกมากเลยนะ อย่างที่เห็นนะ ตอนนี้เดี๋ยวมาพูดถึงในส่วนของ Ark Pass ดีกว่าเนาะ ที่เขาให้ซื้อเป็นแบบ อ่า รายเดือนไม่ก็รายปีนะผมนะ นะ รายเดือนก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับผม ส่วนรายปีก็หนึ่งร้อย อ่า แปดสิบ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อย ไม่ ไม่ใช่หนึ่งร้อย หนึ่งพัน ดูยังไงเป็นหนึ่งร้อย บ้าบอ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า นะฮะ เออ ปะโถ ทำเป็นคนพูดติดอ่างไปได้ โอเค ไอ้ Ark Pass เมื่อกี้นะ ถ้าเกิดซื้อก็มันจะปลดได้ทุกแผนที่เลยนะครับผมนะ ปลดล็อกได้หมดเลยนะฮะ แต่ว่าไอ้ที่จะเล่นได้เนี่ย มันจะมีอยู่แค่สาม map เนาะ จะมี map หลักนะผมนะ The Island แล้วก็ map ทะเลทรายนะผม Scorched Earth map อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ดินแดน อ่า ดินแดนของ อ่า ดินแดนรกร้างนะ อารยธรรมที่แบบล่มสลายป่ะ <laughs> เอ่อ ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะ Aberration นะ ส่วน Ragnarok Extinction นะครับผม Genesis Part หนึ่ง Part สอง นี่ก็ เขากำลังพัฒนาอยู่มั้งนะ หรือไม่ก็กำลังแก้อะไรบางอย่างอยู่เนาะ ยังไม่มานะครับ ซึ่งถ้าผมอยากจะเล่นจริงๆเนี่ย ผมอยากจะเล่นเนี่ยแหละ อ่า Extinction นะ เพราะว่ามันน่าจะสุดยอดดีนะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้นะ โอเค คลิปนี้งั้นเอาเป็นว่าไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะ เดี๋ยวถ้ามีมือถือเล่นได้ผมก็จะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ แน่นอนนะ <laughs> เพราะตัวผมเองก็อยากจะเล่นอยู่แล้วด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ